ไงฮะสินใหญ่
เอาสิไง
หลังสินใหญ่แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
โอ้
ว่าหันว่าหันสิบหาคำ
เออสิบห้าค่ำมันละ
บ่ปู เออ
เป็นว่าอย่างซั่นเด้
เพิ่น
สิบห้าค่ำ
เพิ่นมานิมิตบ่ปู่
เป็นว่าไงกับปู
ว่าเอาสินใหญ่โลดว่าซั่น
อืม
สินใหญ่ยังสิบอกเพิ่นว่า
อืม
เออเว้า
บอกคือบอกคือเพิ่นน่ะว่านั่งเว้ากัน
คือ เว้ากันเลยแหละ ว่าบ่ยังบ่ได้ยังบ่ได้ไปเอา
โอ้เพิ่นยังบ่ทันได้ไปเอามา
เออ ไปเอามาแล้วก็จัง
อืม
จังนั่นสินใหญ่สิฮอดวันที่ยี่สิบแปดนี่เด้อ้
โอ้ โอ ฮะ
ยี่สิบแปดกับปู
สินใหญ่ยี่สิบแปด
เออ
โอ้
วันที่ยี่สิบแปดเลย
อืม วันที่ยี่สิบแปดสินใหญ่
อ่ะ
เออ
แล้วว่าที่เก่ามาบ่ปู่หรือว่าจังได
เออนั่นละ
โอ
มาพุ่น้ละยี่สิบเก้าพุ่นละ
อืม
จังสิคัก
จังสิ
จังสิคักจังสิ
เป๊ะๆติปู่
เออ
อืม อ่า อืมแต่ว่าเพิ่นมาหาแล้ว
ยัง เว้าอยู่มาอยู่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้
ครับผม
นี่ได้เสียงบ่ปู
ได้ยินเสียงเพิ่นมาล่ะมาหาตลาดล่ะ
โอ้
เอา สินใหญ่สินใหญ่ นั่น จังสิมาให้
ครับผม
ที่ยี่สิบแปดเด้อสิ
เออ สินใหญ่นี่ล่ะ
อืม
ปู่ไอ้ไอ้ ให้เพิ่นไปเอาก่อน เพิ่นขี่ม้าไปเอาหมดแหละ
โอ้เพิ่นขี่ม้าไปเอา
อืม พุ่นละ
โอ้
อยู่กองสลากพุ่นละ
อืม
<laughs> มองออกเลยติปู่
เอ
มองเขาเจ้าหมุนจังสิจังสิแน่นอนเนาะ
อ เขาเอาอย่างนั้นตัวเฮาเฮาไปบ่ได้คือเพิ่นนี่
อ่าต้องอาศัยภูมิ
ตัวสิผ่านด่านไปจักกี่ด่านบ่ซั่นนี่
อ่า
ฮอดหมวกเหล็กฮอดอัน เขาใหญ่มันก็เจอด่านต่อด่าน
อ่า
แม่นอีหลีเหรอ
แต่ละด่านหมดเลยมันจังสิไปเอาได้
อื
อืม
ม
ขี่ม้าไปฮอเพิ่นไปเลย
โอ้ยขี่ม้าเนาะ
อ่า
เจ้าของผู้ใหญ่อยู่อยู่นี่
ครับ
โอ
เออ้เพิ่นก็ไปเอาพุ่นแล้ว
คนหลายคนขี่ม้า
เดี๋ยวขี่ม้าแล้วม้าขาวเพิ่น
อืม
โอ้ขี่ม้าขาว
เออ
อื
เจ้าเมืองเนาะ
ม
ระดับเจ้าเมืองตัว
อืม
ขี่ม้าไปเอา
อืม
ผู้เอาก่อนมันสิใหญ่นี่
อืม โอ
คนสิให้ญ่ยังสิไปเอาจังสิมา
โอ้คนบอกไว้แล้วบ่ปู่
มันบอกไว้แล้ว
อ่า
เออคือปู่ อ๋อนมัสการครับปู่ครับ
เออเออ
อ่า
อันเพื่อนเพิ่นมาสั่งไว้บ่ปู่
เออเพิ่นสั่งไว้สั่งไว้
อืม
เพิ่นว่าจังไดก็ปู่
เมื่อคืนนี่ล่ะสิใหญ่แล้วมาเอา ให้ไปเอาก่อนตอนนี้มันยังบ่
มันบ่ชัดเจน
คักบ่หยังดอกว่าซั่น
อ
ให้ไปเอากับพุ่นละ
ืม
เจ้าใหญ่ ในโตพุ่นแล้ว
อ่า
กองสลากเลยบ่ปู
ผู้ใหญ่ กองสลากพุ่นละ
โอ
โอ้
เออ เพิ่นไปเอาพุ่นมันจังแม่น
ครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวมาให้ว่าติ
เออเอามาให้
หลังวันศีลใหญ่บ่ปู
หลังวันศีลใหญ่ละวันศีลใหญ่ยี่สิบแปดนี่บ่
ครับผม
ครับผม
อ่า
วันที่ยี่สิบเก้า
มาเลยมันบ่ปู
มาเลย
ละมาโลดว่าซั่น
อื มเอาเอฟ
โอ
ซี ครับผม
เออ้ฮะ
อ่า
ปูบอกเลยนะครับเพิ่นมาบอกปูมันขึ้นบ่
ว่าขึ้น
โอ้
อืม
โอ้ยว่าซั่น ที่ได้อยู่ดอกว่าซั่น
โอ
อืม้
แต่ว่าให้ไปเอาก้อนเพิ่นเขานัดประชุมกันวันศีลใหญ่นี้
อืม
อืมเอา
ประชุมกันอยู่กองสลากทุก ตนทุกตัวเราไปพุ่นละว่า
อ่าทุกภูมิที่ไป
ทุกภูมิ
ร่วมกันด้วยหัน
เออ
โอ้
เพิ่นสิประกาศ
อยู่ใส่กระสร้างอยู่ใต้อยู่ต่ำอยู่เหนืออยู่หยังไปเอาอยู่ทั้งหมด
อ่า โอ้
ขี่ม้าไป
เออที่มาไปมาขาวเพิ่น
ม้าขาวไป อืม
โอ้
ครับผม
โหที่มาไปได้บ่ปู
อื
เพิ่นเจ้าเมืองใหญ่คือกันเนาะ
ม ครับผม
อยู่นี่ ระดับเจ้าเมืองแล้วเออ
อ่า โอ้ อืม
เออ
อ่า
ไหว้ปูฟัน เอฟ ซี ครับผม
เออเออเอาเอา
อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อ เอฟ ซีครับ
อืม
เออ
ให้เข้ามาถวายปู
อืม
เอาเอา
อ่าเพราะว่า
มาถวายปูเนาะ
ปูออกไปบิณฑบาตบ่ได้ครับบ่มี
บ่ค่อยสำบาย
เออ
บ่มียานพาหนะ
อืม
เออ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 เอา
อืม สำคัญเลยเตี้ย
สำคัญคือยานพาหนะนะครับผม
เพราะว่าอ่าเอาย่างกะ
สาธุครับผม
สาธุ
อ่า
อยู่ในป่าในเขาเด้ไปยากมายาก
อืม
เออ เอาเอา
อยู่ในดงในป่าขึ้นไป แต่เลยมื้อนี้มาขาดบ่ได้คืออาหารการกินนี่แหละครับผม
มัน มันเฮา เฮาสิไป ไปเอาแต่ใจเขาบ่ได้นี่
ครับ
ครับผม
ต้องตามเพิ่น
อ่ะ
เร่งรัดเพิ่นก็บ่ได้
แม่นครับแม่นครับผม
ครับผม
ที่ไปเร่งรัดเพิ่นโอ้ยเอาจังซั่นจังซี่
เออเออเอาไว้ไว้บ่ได้
ให้โลด เพิ่นก็เอามาคือกัน
อ่า
อืมครับ
เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นยังว่ามาโปรดมาผายต่อเด้
ครับแม่นครับผม
ครับผม
เออ บ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่นได้ได้มาเพิ่นก็ได้มา จากบุญคือกัน
อ่ามองมองเพิ่นหมุนหุ่นที่ปัว อ่า
สำคัญคือหม่องเพิ่นหมุนแล้วเนาะปูเนาะ
เออ
อ่า
เพราะว่าผู้มีหันเพิ่นจีอ่าหายจังได
ไว้โมเมนต์ ธรรมดาเนาะ
ครับ
อ่า
คือผ่านจักกี่ขั้นตอนตัวที่เขาผ่านบั้ง
อืม
ผ่านบั้ง ไม่หลวงอีกผ่านบั้งนี่จะสิ่ง
อ่าครับ
ศักดิ์สิทธิ์จะรักษากันอยู่ในกรุงเทพแล้วมันเข้ามาได้ง่ายบ่
อืม
ครับบ่แม่นอีหลีก็บ่อยากให้บ่ปู
ไว้ ผีธรรมดามันที่ไปได้บ่
อื
แม่
ไปบ่ได้แล้ว
ม
ครับผม
ไปบ่ได้เป็นไงก็ไปบ่ได้เข้าผ่านบ่ได้แต่สิผ่านนั่น
ครับ
หมวกเหล็กผ่าน
เออ
อ่า
ตรงนี้ก็ยังผ่านที่ผ่านได้บ่
อ๋อพอพอมีด่านมีด่านไปเนาะปูเนาะ
เออขี่รถไฟไปจริงอยู่เจ้าขี่รถไฟไปแม่
อืม
เจ้าอยู่ผ่านไปได้บ่ล่ะบัด
อืม อืม
แม่น
เขาสิให้ข้ามเขตข้ามแดนไป
อืม
เขาบ่คือเฮาบ่คือเฮาเด้
ครับ
เขาถือบัตรประชาชนเขาก็ไปไสก็ไปได้
อืม
ครับ
ของเขาไปไปได้บ่ล่ะ
อืม อืม
ข้ามเขตข้ามแดนมันก็จับ ตรงลงนรกนั่นแหละ
อื
ทางเขตบ่ได้ออกจากเขตมัน
ม
เว้ยข้ามเขตข้ามแดนมันแดนไปแดนมันเขตไปเขตมัน
ออกจากเขตออกจากแดนมันบ่ได้เนาะปูเนาะ
เออ
อืม
มาถวายงวดก้อนนี่ก็ลืมหยาดน้ำ
เออ
<laughs> มืออันนี้ก็ถวายแล้ว เอฟซี
สินใหญ่นี่ละเออ
หยาดน้ำเอาด้วยครับได้
อืม
เอฟซี
มาจังสินใหญ่สินใหญ่แล้วนี่
ครับผม
มาโหลดมื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปดนี่สินใหญ่
ครับ
อ่า
สินใหญ่แล้ววันที่ยี่สิบเก้าจังวะ
เอา
อ่าวันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าเอาเอฟ
เออ
ซี กดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าวันที่
เพิ่นก็สิ
ที่ยี่สิบเก้า
กลับมาพอดี
เก้า
แนวทางจากกองสลาก
เออ
อืม
ของแท้ครับพี่น้อง เอฟ ซีขี่มาก็เพิ่มไปเลย
เออ เออ
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็หกสามสอง
มา
เออ
ตรงตรงครับ เอฟ ซี กับทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เออ
ให้แค่สามตัวว่าแต่ว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
ได้ซื้อไว้ได้สองเด็ก
เออ
สองเด้งเลยแหละ
สองเด้งเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
มันเพิ่นให้อย่างซั่นแหละเ
อืม
ครับผม
พิ่นก็มาบอกจังซั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเน้นให้เน้นตามสองล่างเพิ่นว่า
อ่าแม่นครับ
ครับ
เออเมื่อกี้ยังจำได้
อ่าปูก็ว่า
ครับ
ซึมใส่หูอยู่
วางซะ <laughs>
เออ
อ่า
เออคือว่าเจ้ามาถามกันละอันพกมาจากไสพกมาจากไส
อ่า
มันเสียงเพิ่นซึมมาบอกเลย
โอ้ปูก็บอกว่าเสียงเพิ่นกระซิบมาบอกกัน
อ่าอ่า
อ่า
เนาะ
อ่า
เออ แต่ว่า
เนี่ย
เพิ่นเน้นคักๆคือสามสองล่าง
เออ
อืม
เออแต่คันเพิ่นเน้นทั้งทั้งบนทั้งล่างโอ้ยบ่มีหม่องที่อยู่นะปูเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ฟ้าปีนเลยเนาะมองเนี่ย
อ๋อ
เน้นคักเน้นเนี่ยปานนั้นแต่ว่าฟังว่างวดนี่เพิ่นสิเน้นทั้งบนทั้งล่างบ่คือเพิ่นสิเน้นบนเน้นล่างเนาะครับ
นี่ละ
อืม
นั่นไหนก็แล้วแต่เพิ่นอัน
อืม
ครับผม
ตามตัวหรือสองตัวนี่ก็แล้วแต่เพิ่น
ครับผม
จะขอให้มันเข้า
ครับ
อ่า
แม่นปูแม่น
แมนปูแมนอยู่
ขอให้
อย่าให้เสียเงิน
ครับ
อืม
ให้ซื้อเลยให้ได้เงินเขาบ่แม่นเสียเงินให้เขา
ครับ
อ่า
เออ นั่นล่ะ
ครับ
สำคัญตรงนี้
ครับ
แม่นครับผม
เออ
ขอให้ได้เนาะปูเนาะ
เออขอให้มันได้
ที่เป็นบนเป็นล่างบ่เกี่ยง
อืม
อืมบ่เกี่ยว
เออ
อืม
ที่จะกดรอไว้ฟังปูบอกเลยครับได้ที่ครับผม
อืม อ่า
แต่ผู้คน เพิ่นถ่ายทอดมาให้เฮาผู้รับถ่ายทอดนี่มันก็บ่อยากให้พลาดอะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าเฮาก็เป็น
แม่น
เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า
ครับ
เฮาจะเว้าไป
ครับ ลอยๆไว้เนาะปูเนาะ
เรื่อยเปื่อยก็บ่ได้
ครับ
อืม
อือเพิ่นเว้ามาจังใดก็ต้องเว้าจังซั่น
แม่นครับผม
คันเพิ่นคันมันบ่แม่นก็ ก็ต้นตอพุ่นละเว้ามา
เออ
อ่า
เออ
บ่แม่น
ครับผม
อ่าเฮาบ่ได้มาดัดแปลง คำใดคำนั้นเนี่ย
ครับ
ว่าดัดแปลงเพิ่นบอกว่าล่างนี่ล่างนี่ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อม
ครับ เออ
ตามซองบ่ต้องกลับเลย
อืม
เออแม่นอีหลีเด้เออ
อืมแมนปูแมนแมนปูก็บอกว่าล่างอย่างเดียว
เน้นล่างไม่ต้องกลับว่าซั่นว่า
เออซื้ออย่างเดียวเลยครับว่า
<laughs> ถือพร้อม
เออถือพร้อมรับเงินพร้อม
อ่า
เออ
รับเงินพร้อมรับทรัพย์พร้อมถือพร้อมล่างพร้อม
เออ
มันอยากเจอจังซี่แหละ
โอ
ครับ
เจอ้
ย
มัวอยากเจอดอกประเภทอันผีหัวหล่อน
เออ
มันถือว่า
เออ
เว้าหน้าเว้าหลังหมดดีปู
เออ
เออ
ของแท้ๆที่แหละเนาะปูเนาะ
เออ มันมี
อืม
โดน เทื่อเดียวมันยังมีเทื่อหนึ่ง
แม่นครับ
อืม
มาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วนี่ เพิ่งมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกมากก็มามาให้คักอยู่ให้เรื่อยให้เรื่อยเยอะบ้านจะมามาไม่ไม่
อ๋อ อ่า
ครับ
ได้น้ำบาดาลก็ย้อนเพิ่นบอก
เออ
ได้นั่นได้เต้นได้หยังนี่ก็ย้อนเพิ่นบอก
ครับ
ครับ
ได้นั่นได้นี่ หินใส่รถใส่ทางใส่หยัง
อ่า
โอ้
เพิ่นว่าบอก
อ่า
ได้จากปูผู้นี้เบิดเลย
เอออยากได้ปูนี่
โอ
อื้
ครับผมว่าของผู้ยานี่เกิดขึ้นโดยคนผู้เดียวนี่แหละ
ม อ่า
แม่น
อืมครับผม
หลวงพ่อก็สิเอามาจากใจหรอก
เออ
อ่า
เพิ่นเพิ่นมาบอก
ครับ
ครับผม
เว้าซื่อๆดอก
ครับ
อืม
ว่าถ้าเว้าตาม บ้านเฮาก็ว่าผีบอกอะไรผีบอก
เออเออครับผมเอาง่ายๆสิปู
ครับผม
แต่เพิ่นเป็นเทพ
ครับผมเขาก็
เพิ่นเออ
ว่าตามนั่นก็คือเป็นภูมิเพิ่นบอกเนาะ
เออเป็นเลขเทพเหมือนเลขผี
กับเลขเทพ ครับผม
เลขเทพ
อืม
อืม
เพิ่นเป็นเทพอยู่นี่
อืม
ครับผม
เพิ่นเป็นเจ้าเมือง
อืม
เออ คนอยู่นี่ประจำนะเนาะปู่
เออเพิ่นขี่ม้าเลาะอยู่นี่ล่ะ
เออ
บางขึ้นก็ขี่ม้าเลาะอ้อมม้าขาว
โอ
กับ
้
ขนมเพิ่นต่างๆนั่นแหละอยู่นี่
อืม
มันมีม้าขาวติปู่
มีเหรอเนาะ
อืม
เจ้าเมืองเนาะ
อื
ครับ
ม
ปู่ปู่ได้ยินเสียงเพิ่น
ได้ยินได้ยินอยู่มาใหม่ๆมาใหม่ๆเห็นได้ยินเสียงขี่ม้าแล่นอยู่แถวนี้
อืม
คันใหม่ๆผู้เพิ่นจะออกมาซองเมืองรถบ่ปู่
อืม
โอ้ยตอนมาใหม่ๆมาแทบทุกมือมามามาแทบทุกมือเดียว
ไผมาจะไสบ่ติ
อ
เออื
ม
เดี๋ยวว่าเพิ่นบ่เข้ามาเด้เพิ่นยังถือยศถือตำแหน่งอยู่เด้
อืม เออครับผม
แต่ว่าเมียเขา
อืม
เออ
เมียเพิ่นน่ะ
อืม
มเหสีน่ะ
ครับผม ผมมาหาปู่อยู่
แต่หนุ่มสาวเขามาหา
อืม
อันผู้นี่ละมักชวนเล่นไฮโล
โอ้ปู่เมียเพิ่นเนี่ย
เออ
โอ
โอ้
เออสน้มเพิ่นนี่มักเล่นการพนัน
เออ
โอ้
ปูปูปูเล่นไฮโลมาแทงไพ่แทงหยัง
อืม
โอ
ชวนไปดอก้
ส่วนไปที่
แต่ก็แม่น
เออ
อ่าแม่น
แต่ว่าตุ้มมันนี่สิได้ ตลอดบ่
โอ้
ครับผม
ครับผม
เออ ถูกตายยังก็ตุ้มมันแหล้วมาหยอกเพิ่นอยู่
อืม อืม
อืม
นอนอยู่เต็น
ดึงขา
ดึงขากำห้ามพร้อมแล้ว
อืม
บีบพร้อมแล้ว
<laughs> โอ
เออ
บีบห้ามพร้อมแล้ว
้
เออ
บีบเสร็จแล้วก็บอกก้อนที่ไปก็เอ้าให้เลขว่าซั่น
อืม เอา เออ
เออ
อืม
งวดหนึ่งก็ให้สองหกหรือสองหนึ่งสองหก
อืม
จำได้เพิ่นก็ได้ยี่สิบตัวเพิ่นก็ไป
ครับ
อืม
ซื้อแต่เท่านั้นละ
อืม
ครับผม
อืม
สองหกเพิ่นก็ซื้อบนล่างอย่างละยี่สิบตัวบ่
อืม
อื
กลับพร้อม
ครับผม
ม
ผม
ก็เราก็ได้
โอ้ผู้เมียเพิ่นนี่ก็บอกเลขแม่น
โอ้แม่น
อืมแต่ว่าผู้เพิ่นนั่นนี่แฮงคัก
อ่า
แฮงจัง
เป็นจัง
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยเข้ามาเว้ากับเฮาดอก
ครับผม
อืม
เพิ่นมาแต่เสียง
ครับ
อืม
อัน ผู้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิ เพิ่นบ่บอกบ่ปู่ว่า